คนที่น่าด่าไม่ใช่ดาร์วินนูนเยสแต่เป็นคนนี้ต่างหากจากเกมเมื่อคืนนะครับที่ลิเวอร์พูลครับเสมอแอสตันวิลล่าไปนะฮะก็สะดุดเสมอไปนะแบ่งกันคนละแต้มเกมเนี้ยทุกคนเพ่งเล็งนะครับไปที่ดาร์วินนูนเยสกันซะส่วนใหญ่นะครับพี่เข้าใจนะเพราะว่าไอ้ลูกนั้นน่ะมันจ่อซะเหลือเกินมันจ้าซะเหลือเกินครับแต่ดาร์วินนูนเยสครับยิงข้ามคานเฉยเลยนะฮะดื้อๆทั้งๆที่ไม่มีประตูเลยนะบางคนเอาไปเปรียบเทียบกับลูกการนาโชพี่จะบอกงี้นะการนาโชเนี่ยมันยังมีโกยังมีประตูนะครับยืนป้องกันถูกป่ะแต่ของนูนเยสเนี่ยมันไม่มีใครยืนเลยครับโล่งๆโจงๆเลยแต่มันยิงออกใช่มันน่าด่าจากจังหวะนี้แต่มันมีคนที่น่าด่ากว่าดาร์วินนูนเยสครับพี่จะบอกให้ตรงนี้ครับจริงๆเนี่ยเกมมันไม่ควรจะต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสเยอะแยะมากมายนะครับในช่วงครึ่งแรกมีโอกาสเพียบเลยจากใครคนนี้ครับมีโอกาสเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิงไม่ว่าจะเป็นการหม่งออกหมดเลยนั่นคือใครดิโก้โจต้าครับไม่เชื่อไปดูได้นะน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลโอกาสของดิโก้โจต้าเนี่ยบานเบอะเลยครับเพียบไปดูย้อนหลังได้ครับคนที่น่าด่ามากกว่าดาวิดนูนเยสเนี่ยมันคือโจต้าแต่โอเคทุกคนไปเพ่งเล็งด่านูนเยสเพราะลูกนั้นมันจ่อถูกไหมแต่โอกาสของโจต้าเนี่ยมันเพียบเลยครับแต่มันยิงเบี้ยวยิงออกยิงโด่งไปหมดเลยเพราะโอกาสการยิงประตูเนี่ยของดาวิดนูนเยสเนี่ยโอเคมันแค่ครั้งเดียวเองนะที่มันจะจ่อแบบนั้นน่ะแต่มันจ่อซะเหลือเกินมันไม่มีประตูไงมันก็เลยเข้าตาถูกป่ะอ่าแต่ของดิโก้โจต้าเนี่ยจ่อหลายลูกนะครับมีโอกาสเพียบเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้จ่อเท่านูนเยสแหละแต่มันก็ไม่ควรยิงเบี้ยวยิงออกขนาดนั้นป่ะเออมงอีกอะไรเงี้ยมงเบี้ยวยิงเบี้ยวเงี้ยนะครับผมทั้งที่มีโอกาสได้จบก่อนนะลิเวอร์พูลเนี่ยหลายครั้งจากโจต้านะครับแต่ก็ยิงนกตกปลาไปหมดเลยเสียของไปหมดเลยท้ายเพื่อนลำบากเหมือนกันเพราะถ้าโจต้าเนี่ยยิงได้ทำประตูได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ต้องไม่มาถึงมือดาวินนูนเยสหรอกถูกป่ะนูนเยสเนี่ยถูกเปลี่ยนมาครึ่งหลังถูกไหมถ้ามึงยิงจบสกอร์ได้เนี่ยทีมมันก็สบายแล้วแต่พอมึงยิงไม่ได้แล้วโดนเขายิงตีเหมอแล้วโดนเขายิงแซง สองหนึ่ง เนี่ยมันก็ลำบากแล้วครับและแอสตันวิลล่าเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเล่นในบ้านเนี่ยเขาแข็งอยู่แล้วแล้วบวกกับเขาเสริมตัวมาเนี่ยโอ้โห นะฮะอเซนซิโอแรดฟอร์ดมาเล่นคือตัวใหม่ๆเนี่ยที่เอามาเนี่ยคือสร้างปัญหาลิเวอร์พูลได้หมดเลยโดยเฉพาะมาเล่นเนี่ยโอ้โหช่วงครึ่งหลังเนี่ยลงมานี่คือแบบโอ้โหเกือบจบได้นะคือถ้ามันคมหน่อยนะลิเวอร์พูลอาจจะคานอกเล้าไปแล้วนะแต่จริงๆเนี่ยอย่างที่พี่บอกแหละนะครับถ้าคุณจะต้องไปเพ่งเล็งใครหรือคุณจะต้องไปบ่นไปด่าใครในเกมวันนี้ที่คุณเสมอนะลิเวอร์พูลนะน้องๆหนูๆนะเองต้องไปว่าดิโก้โจต้ามากที่สุดครับนี่ดีแค่ไหนแล้วที่มีซาร่าถ้าไม่มีซาร่าเนี่ยผมบอกเลยอาจจะเรียบร้อยนะครับอาจจะแพ้ไปแล้วครับเห็นไหมสุดท้ายก็เป็นซาร่าอีกแหละเพราะลูกที่ตีเสมอเนี่ยก็มาจากซาร่าเนี่ยครับที่ลากเลี้ยงมาแล้วแอสซิสต์ให้กับอาโนยิงเข้าไปลูกนั้นแฉลบถูกป่ะคือถ้าไม่ได้ซาร่าแบกแย่ไปแล้วไม่ใช่แค่แอสซิสต์นะลูกแรกก็มาจากการยิงประตูของซาร่าเห็นไหมทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนี่คือถ้าลิเวอร์พูลไม่มีซาร่านี่ทำยังไงนึกไม่ออกเลยนึกภาพไม่ออกเลยนะเห็นไหมอย่างที่พี่บอกแหละครับว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญาโมฮาเหม็ดซาร่านะเสียหายหนักเพราะเห็นไหมทุกเกมเนี่ยมาจากการแบกของซาร่าเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจากการทำประตูจากการแอสซิสต์เนี่ยมาจากซาร่าทั้งนั้นผมก็งงเหมือนกันว่าบอร์ดลิเวอร์พูลคิดอะไรอยู่นะครับในการที่ไม่ต่อสัญญาโมฮาเหม็ดซาร่ารู้ครับว่าซาร่ามันอาจจะเรียกร้องค่าเหนื่อยแต่แน่นอนครับว่า เขาเล่นให้ขนาดนี้แล้วอะทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งแบกเป็นดาวซัลโวของทีมเป็นดาวซัลโวฟรีเมียร์ลีกด้วยนะครับแล้วก็ยิงเยอะทุกปีเนี่ยมึงจะไม่ให้เขาจริงๆหรอเขาจะเรียกเท่าไหร่ก็ควรต้องให้เขาอะจะสามแสนสี่แสนเนี่ยก็ต้องให้แล้วอะเพราะว่าถ้าไม่มีซาร่าดูดิเห็นไหมเนี่ยเกมเนี้ยเอาตัวรอดไปได้ด้วยกันได้หนึ่งคะแนนก็จริงแต่มันมาจากซาร่าเห็นไหมเพราะตัวรุกตัวอื่นเนี่ยก็อย่างที่เห็นเห็นไหมล่ะคุณภาพมันไม่ถึงซาร่าทุกคนน่ะอืมนะครับดังนั้นเกมนี้ก็ถือว่าไม่ถึงกับแย่นะครับแต่ก็ควรน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะสำหรับลิเวอร์พูลในการที่มีโอกาสก่อนนะครับเพราะว่าถ้าโจต้ายิงเข้าไปได้ทีมมันก็จะไม่ลำบากในช่วงหลังเห็นไหมล่ะต้องมาไล่ตามตีเสมอบวกกับวิลล่าเองช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยก็มีโอกาสแบบเพียบเลยบานเบิร์เหมือนกันที่เขามีโอกาสส่องนะครับการที่ได้หนึ่งแต้มได้ผลเสมอออกไปเนี่ยมันก็แฟร์ทั้งคู่แล้วแหละทั้งแอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลนะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีโอกาสทั้งคู่แต่ไม่เฉียบคมเองฉะนั้นคนที่จะต้องโดนด่ามากกว่าดาร์วินนูนเยสนะในเกมนี้สำหรับพี่นะพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าไปย้อนดูอีกทีเนี่ยจะไม่ด่านูนเยสคนเดียวครับจะด่าดิโก้โจต้าครับเป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ